ขวา ขวา ซ้าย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  ขวา
สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ คลิปนี้ก็สิมาตัดหญ้า มาตัดหญ้าได้เต็มรถพี่น้อง เต็มรถแล้ว แต่ว่าทางเฮาสิเมือครับ ไต่คันนาไปครับ ทางน้อยหน่อยพี่น้อง มันสิไปได้บ่ได้นะครับ ได้หญ้าเต็มรถแล้วครับ ก็ตัดเข้าครับ ซุมบ่งาม กับทางขึ้นมาคันนาครับ มันต้องขึ้นจากนี้นะครับ ขี่เกี่ยวขึ้นมานี่ แล้วก็ไปทางเส้นนี้ครับนี่ ทางอ่อนหลอดจะเคยเที่ยวครับ แต่ว่ามื้อนี้ทางพังครับ นี่ครับ เป็นขี้ตมเละเลย มันสิไปได้บ่ครับ นี่ อลอดอลอดกันไปนี่นะครับ จั่งใดก็มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เนี่ยทางครับ มันสิไปได้บ่ เพราะว่าเที่ยวดูทางมันแคบเขานี่ มันมุ่นมัน
ฮะ ขวา ขวา ซ้าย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  ขวา
ไปได้ปะ
มาเลย มาซ้าย มาซ้าย ขวา ขวา มาเลย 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 มาเลย
สรุปแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับพี่น้อง เข้ามาชมฮอดวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ อุปสรรคมีไว้เฮาย่างข้ามพี่น้อง สู้ๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ